สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยากเจ๊งต้องเปิดกล่องอยากรวยต้องตีบวกครับผม วันนี้เราก็จะมาซื้อกล่องสุ่มกุญแจเงินกันนะครับ ซื้อสองกล่องฮะเติมมาสามร้อยบาท ได้สามหมื่นแคชฮะ จัดไปครับสองกล่องนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าจะได้อะไร อืม อ้าว กล่องอยู่ไหนวะ กำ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  กล่องผมหายวะ แล้วไอ้กุญแจพวกนี้มาไงเนี่ย อย่าบอกนะว่าผมซื้อกล่องผิด โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงดี ซื้อกล่องผิดใช่ไหมครับ โอ้ยได้กุญแจมาเฉยเลยอะกุญแจปีสองพันสิบเอ็ดอะ ผมแม่งนอนดึกอะผมยังไม่นอนเลย ผมแบบ เล่นเกมตั้งแต่เที่ยงคืนอะแล้วก็นั่งอ่านหนังสือสอบอะไรประมาณเนี้ย แล้วตอนเช้าไม่ได้ทำก็มาเปิดกล่องเล่น นั่นไง กูว่าแล้วมึนชิบหาย ซื้อกล่องผิดฮะ ผมจะซื้อกล่องอันนี้ฮะ กล่องสุ่มกุญแจฮะ แต่เสือกได้กล่อง กล่องอะไรเนี่ย กล่องกุญแจเงินเฉยเลย กล่องกุญแจแพ็กเกจกุญแจทองปีสิบเอ็ดอะไรเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย ทำไปได้ไง อดลุ้นเลยครับ แต่ไม่เป็นไร ไหนๆก็ได้มาแล้วไป จัดไป อยู่ไหนว่ากล่องสองพันสิบเอ็ด เดี๋ยวหากล่องสองพันสิบเอ็ดก่อน แม่งเอ้ย เซ็งจริงๆ โคตรซื่อบื้อเลย เรียกว่าโง่ดีวะ หรือว่ามึนวะ เพราะนอนน้อยใช่ไหม ปกติไม่ใช่คนพลาดอะไรแบบนี้นะครับ แต่ พลาดไปแล้ว แล้วทำไม มีใครสังเกตอะไรเหมือนผมไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย ทำไมกล่อง ทำไมไอ้กล่อง ไอ้กล่องทองมัน มัน ทำไมกล่องทองมันถูกกว่ากล่อง กล่องม่วงวะ กล่องม่วงพันห้า กล่องทองหนึ่งพัน ช่างมันเถอะ ยังไงผมก็โดนหลอกแล้ว เหมือนซื้อของแล้ว เขาเอาของปลอมมาให้ผมอะ มันน่าเจ็บใจนะ มันโดนหลอกเลย ช่างมันเปิดแม่ง เซ็งเนี่ย เปิดแม่งเลย โมโห อ่า เงินครับ อะไรครับ มา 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 แพ็คมาหน่อย แพ็คมาหน่อย โอ้ ตัวจำลองลีกครับผม อืม ตั๋วมาอีกแล้ว โอ้โห นอกจากจะดวงซวยแล้ว ผมยังซื่อบื้อเปิดกล่องผิดอีก เงินอีกแล้วครับ แล้วก็ โอ้ย อย่างน้อยก็ยังมาครับ ท็อปสามร้อย ปีสองพันสิบเอ็ดครับผม ท็อปสามร้อย ปีสองพันสิบเอ็ด อีกหนึ่งใบนะฮะ อ้าว หมดแล้วเหรอวะ อ๋อ มันมีหกอันนี่หว่า มา มา มากล่องม่วงต่อเลยครับ สิบอัน เปิดไป อือหือใบแรกมาครับ สิบเอ็ด ท็อปร้อยฮะ อันที่สอง เงินอีกแล้วครับ สุ่มเงินครับ และอันที่สาม ตั๋วจำลองลีก ไม่ต้องมาก็ได้ มีเยอะแล้ว มีเป็นพันอันเลย แล้วก็เงินนะครับ เงินอีกแล้วครับผม ไม่ต้องมาได้ไหม เปิดมาต้องเยอะแล้ว ห้าอัน หกอัน แม่ง ไม่มีสุ่มนักเตะเลยชิบหาย มันจะอะไรจะขนาดนั้นวะ โว้ย นี่เจ็ดผ่านไปแม่งยังไม่มีเลย เงินอีกแล้วครับ อือหือ มามามา มึงเอาให้เต็มที่เลยมา ขอตัวจำลองลีก ไม่เอาอย่างอื่น นานมีเงินให้ อันสุดท้ายมา มา มาสักใบ สักใบ สักใบ มา โอเค อย่างน้อยก็ยังมา แม่ง มา มาทีเด็ดของเราฮะ กล่องทองฮะ กล่องทองปีสิบเอ็ดครับ ท็อป นั่น ท็อปห้าสิบ สองพันสิบเอ็ดบวกห้า จัดไปครับ ได้แน่ๆ สองพันสิบเอ็ดบวกห้า ประเดิมความดวงซวยของผมหน่อยครับ อืม จัดไป มาครับ ไปแล้วครับ มาไหมฮะ มามา โอ้โห แมตช์รีเวิร์ส พระเจ้า ใบที่สอง โอ้โห ได้เงินอีกแล้ว ให้ผมลุ้นหน่อยเถอะ ผมอยากเปิดการนักเตะ โอ้ย เย้ ท็อปห้าสิบว่ะ มา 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 มาแล้วใบหนึ่ง อือหือ แมตช์รีเวิร์สอีกแล้ว ต่อเลย ต่อเลย เงินอีกแล้วครับผม สวยจังวะ เงินครับ เปิดมาหกอันแล้วแม่ง ดวงสวยชิบหาย ไม่ได้เลยเลย กล่องทองผม โอ้โห ดีนะที่หยุดไว้ มาเปิดลุ้นกันดีกว่ามา เปิดใหม่ เปิดใหม่ เออ โอ้ย สิบท็อปร้อยฮะ ต่อให้สองอันมา ขอการ์ดได้ไหม ขอการ์ดได้ไหม โอ้โห โอ้ บัว บัว สงสัยจะเจ๊ง เจ็บหนัก เจ็บหนัก นอกจากความซวย ความซื่อบื้อ ความมึน ความตึง ความโหลของผมแล้ว แม่ง ไม่มีอะไรดีเลย ดวงแม่งยังซวยอีก นี่ได้ได้ก็การ์ดเงิน แล้วก็มีอะไรเนี่ย ท็อปสามร้อย ท็อปสองร้อย ท็อปหนึ่งร้อย แล้วก็ท็อปห้าสิบนะฮะ อืม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่า มาเริ่มจากสามร้อยก่อนเลย ไม่มีอะไรมากฮะ กดยาวๆไปครับ ไม่ต้องลงเลือกตรงเลือกตัวฮะ เปิดไป แปดวิฮะสูตรผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยังยังมาแล้ว แปดวิเหมือนเดิมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เรียบร้อยครับ ไม่กล้าที่ใช้กับเฟลิเป้หลุยครับ แสงเสริงหาอะไรไม่มาเลย เซ็งว่ะ โอ้ บูบูบู เฮ้ย ลูก้าโมดิชครับผม รอดตาย รอดตายวะ ในความซวยยังมีความซวย เอ้ย ในความซวยยังมีความโชคดีครับ มาลุ้นกันต่อ สองพันสิบเอ็ด top หนึ่งร้อยครับ top ร้อยชื่อ ว่าไง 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 เอาไงดี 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 กดไหนครับ กดไหน กดไป ลูกากู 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 ต่อไปต้องแสง แสงไหมครับ แสงดิ โอ้โห แสงจริงๆครับ แสงหายไปไหน top ห้าสิบครับ ที่เด็ดเลยครับ ผมเล็งไว้ก็ประมาณสลาตันกับลามอสเนี่ย สองตัวนะ ถ้าไม่ได้ก็ลูนี่กับโรนัลโดเนี่ย top หนึ่งถึงสี่เนี่ยติดแน่นอนฮะ มาไหม มาไหม ว่าไง ว่าไง ว่าไงครับ กดเลย กดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด จัดไป โอ้โห อย่างน้อยก็มีแสงแต่แม่งโคตรเชี่ยเลยได้สามีนารีตัวละล้าน อืม เอาเป็นว่า ได้โลก้าโมเดลมา ห้าล้านกว่า ซามินัตลี่อีก เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งล้าน แล้วก็การ์ดเงินอีก เจ็ดแสนไหม ห้า อืม เจ็ดแสนบวกกับเท่าไหร่ เจ็ดล้าน เอ้ย หกล้านเอ็ดเป็นหกล้านเจ็ด ขายแล้วน่าจะเหลือสัก ห้าล้านแล้วกัน ก็ขาดทุนไหมก็สูสีอะไม่ขาดทุนนะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ